สดีค่ะ ยายสมรพากินอีกแล้ว FC จ๋า มองเห็นบ่นะ มองไม่เห็นก็ไม่เป็นไรเนาะ มา มากินเด้อ นี่นะ ยายจะพากินสลัดปูอัด มีผัก มีไข่ต้ม แล้วก็มีอันนี้ด้วย ยังไม่ได้แกะ ยังไม่แกะ ก็มีน้ำสลัด แล้วก็มีน้ำอะไรที่เผ็ดๆ อ่ะ มายองเนส แล้วก็มีปูอัดนะคะ นี่มากินได้จ้า แล้วก็มีอันนี้สาหร่ายห่อ ผักบ่มีเด้อ ผักบ่มีเด้อมื้อนี้ สวัสดีค่ะ อยู่กับยายสมร ชาแนลเด้อจ้า มันบ่เห็นเด้อพี่น้อง มันบ่เห็นก็ มันบ่เห็นของกิน บ่เห็นก็บ่เป็นหยัง เบิ่งหน้ายายเหี่ยวๆ ก็พอละ โอเค ดูหน้าเหี่ยวๆ ก็พอละเนาะ ขยับไปโน่นมันก็จะหัวทิ่มหัวต่ำหัวขมำลงข้างล่าง โอ้ย ว่าแล้วเมื่อยนำเด้พี่น้องเลย จะกินก็ยากยาก จะกินก็ลำบาก มองไม่เห็นของกินนี่ โอ้ยเนาะ เห็นบ่เนี่ย เห็นไหม บ่เป็นหยังดอก เห็นเอาตอนใส่ปากก็ได้ เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ให้ยายด้วยนะคะ มากินนำกันเลยจ้า แซ่บๆ ตอนแรกว่ายายจะไปอะไรนะ ไปดูงานช้างไม่ไหวหนาว เผ็ดขึ้นสมองเลย เผ็ดขึ้นสมองเลย ขึ้นสมอง ขึ้นสมอง ว้าย เผ็ดเลย ผู้ใดจะกินกับมาเด้อ FC เอ้ย ยายขอเข้าห้องน้ำก่อนเด้อแป๊บหนึ่ง โอ้ย เหนื่อยจังเลย ตอนแรกว่าจะไปงานช้างเลยไม่ได้ไปเลย FC เอ้ย มันหนาวเลยไม่อยากไปไหนแล้ว สวัสดี FC ทุกคนเด้อจ้ะ ผู้ใดเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ยายด้วยเด้อจ้ะ อยู่กับสมร ชาแนลเด้อจ้ะ วันนี้พากินอยู่บ้านแซ่บๆ มีคนเบิ่งบ่นั่น <laughs> เบิ่งพอสองคนบ่นั่น <laughs> มันมองไม่เห็นกับข้าวนะ FC มันมองไม่เห็นของกินนะ โอ้ บ่เห็นก็บ่เป็นหยังดอกเนาะ มันไม่เห็นน่ะ ยายก็อยากให้มันเห็นอยู่ แต่มันไม่เห็นนะ โอ้ เห็นหลายกับหัวข่อยก็สิขาดไปทางอื่นอีก มาเด้อ มาเด้อ ใครจะกิน อย่าลืมมาแล้วอย่าลืมกดไลค์ให้ยายด้วยนะคะ มีอันนี้ด้วยนะ มีน้ำสลัดด้วยนี่ เพราะว่า แล้วก็มีมายองเนสบอกเผ็ดๆ นะ โอ้ยแซ่บ ไอ้นั่นล่ะ วาซาบิเผ็ด กินแล้วมันขึ้นสมองพี่น้อง อันนี้ไว้กิน อันนี้ไว้กินสุดท้าย เดี๋ยวมันเย็นก่อน นี่มาเด้อมาเด้อ จะกินกับหยังนี่ แล้วก็น้ำจิ้ม เผ็ดๆ อ้าย เผ็ดเด้นี่ ขึ้นสมองเลยเด้นี่ สวัสดีค่ะ อร่อยมาก แต่เผ็ด ไข่ต้ม ต้มมื้อเช้า ราดน้ำให้มันเผ็ดๆ แล้วก็ใส่น้ำสลัดด้วย ปนกันสองอย่าง แต่กินอย่างเดียวมันจะเผ็ดเนี่ย แซ่บ สูตรนี้คิดขึ้นมาเดี๋ยวนี้ <laughs> คิดขึ้นมากินเลย <laughs> คิดขึ้นมากินเลย สูตรนี้คิดขึ้นมาสดๆ ร้อนๆ ไข่แดง กินไหวบ่ล่ะ คำใหญ่แท้ วาซาบิใส่มันถึงขึ้นสมอง แต่เราก็ใส่อันนี้ด้วย ใส่น้ำสลัดด้วย จะได้ไม่ขึ้นสมองเยอะเกินไป แซ่บ สูตรนี้คิดขึ้นมาเดี๋ยวนี้ แซ่บ โอ้ย อร่อยมาก ไข่ต้มแค่เป็นยางตูมนะ แบบตูมตูมไม่แข็งนะ อร่อย มันๆ ใส่แตงกวาลงไปแล้วก็ใส่อันเนี้ย วาซาบิ แล้วก็ใส่สลัด แล้วก็ใส่ปูอัดแท่งหนึ่ง มากินเด้อ ผู้ใดจะกินก็ได้ เผ็ด แสบปาก มันเผ็ด ออกไอเดียได้อร่อยมาก แซ่บ สวัสดีค่ะ ขอบคุณนะคะ เข้ามาแล้วก็ ฝากดูคลิปด้วยเด้อ จะได้เห็น จะได้ ไปคอมเมนต์ไว้ในคลิปด้วย อันนี้ลงไลฟ์แล้วมันหาย ใครมีช่องก็ไปดูคลิปไว้ แล้วก็คอมเมนต์ไว้ในคลิป อันในไลฟ์สดเวลาเราลงแล้วมันหายไปเลย เราก็เลยไม่รู้ว่าใครมา แซ่บหลายเด้อ มากินนำกัน อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ยายด้วยนะคะ ตอนแรกยายว่าจะไปงานช้าง โห เป็นป่า ไปลำบากก็เลยไม่ไป สูตรนี้ทำกินได้นะนี่อร่อย น้ำอันนี้ก็จะเผ็ดนิดนึง วาซาบิก็จะเผ็ดขึ้นสมองนิดนึง สวัสดีทุกคนค่ะ เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ให้ยายด้วยนะคะ แซ่บ มันจะผอมได้ไง มันจะผอมได้ไง กินอย่างเงี้ย เผ็ดขึ้นสมอง ใส่น้ำสลัด เพราะมันเผ็ดเกิน อร่อยมาก ได้ยินไหม ไม่ใช่ยายลืม ยายปิดเสียงไว้หรือเปล่าไม่แน่ใจ เดี๋ยว กลัวปิดเสียงไว้ จริงด้วย สวัสดีค่ะ ยายหลงปิดเสียงไว้พี่น้อง อร่อยมาก มื้อเย็นไม่กินข้าวนะ โอ้กินแค่นี้ก็อิ่มแล้ว ไข่สอง อันนี้หกหน่วย อันนี้แพ็คหนึ่ง อันนี้หนึ่งกล่อง แล้วนี่อีกหนึ่งกล่องยังไม่ได้แกะ ยังร้อนๆอยู่เลยนี่ ยกมาแล้วร้อน อันนี้จะกินอันสุดท้ายตอนสุดท้าย หรือว่าจะแกะกินเลย มันก็แค่กับพิซซ่านะ กินแก้เผ็ดเลยก็ได้เลย เพราะมันเผ็ด จะแกะได้ไหมเนี่ย เล็บมันยาว ใครจะกินก็มา อย่าลืมกดไลค์ให้ยายด้วยนะคะ เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ด้วยนะคะ ใครจะส่งสติ๊กเกอร์ให้ก็ส่งได้นะคะ มากินพิซซ่า ค่ะ กินยืดๆน่ากินไหม มันจะยืดให้ไหม มันเย็นแล้วมันก็ไม่ยืดนะ มันไม่ยืดแล้ว เพราะว่ามันเย็นแล้ว ถ้าอยากให้มันยืดๆต้องกินตอนร้อนๆชีสมันจะยืด อันนี้มันแค่อุ่น ไม่ยืดแล้ว แซ่บ อร่อยมันมีข้าวโพดด้วย ไม่มีใครกดไลค์ให้ยายเลยเหรอ มากินนำกัน แซ่บๆ ยายสมรพากิน เอาเผ็ดๆ ขึ้นสมองอีก สวัสดี สวย เอ้ย ยายสวย ขอบคุณค่ะ ยายแก่แล้ว 68 แล้ว ยายสมร ม่วน หยังม่วน ยายสมร ม่วน เดี๋ยว ยายมองไม่เห็น อยู่อะไร อยู่ ตอนนี้ยายอยู่สุรินทร์เด้อ ขอบคุณนะ โอ้ย ตัวหนังสือก็เหลียวบ่เห็นพี่น้อง ขอบคุณทุกคนนะคะ ที่คอมเมนต์เข้ามา ขอบคุณค่ะ อันนั้นยายก็บ่เห็นเลยนะ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณทุกไลค์นะคะ อยู่กับสมร ชาแนลนะคะ วันนี้ยายพากิน แต่ไม่มีใครดูยายเลย มีดูอยู่สองคนเหรอ ไม่มีใครกดไลค์ให้สักคนเลย ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณทุกไลค์นะคะ อยู่กับสมร ชาแนลจ้ะ เดี๋ยวยายสิขึ้นไลฟ์แบบใหม่ก่อน ขอบคุณทุกคนเด้อ เดี๋ยวยายจะลงไลฟ์ก่อนแล้วยายจะขึ้นใหม่ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณที่ติดตามนะคะ ใครมีช่อง YouTube ก็เข้าไปดูคอมเมนต์ไว้ในคลิปนะคะ ยายจะติดตามให้นะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย รักทุกคนค่ะ เข้ามาใหม่นะ เดี๋ยวยายจะขึ้นไลฟ์แบบแนวตั้ง ถ้าแบบแนวตั้งไข่ปลา3 เม็ดอยู่ข้างบนขวามือนะ กดไลค์มันถึงจะได้เห็นไข่ปลา กดไข่ปลา3 เม็ดแล้วมันถึงจะเห็นกดไลค์ได้ ถ้างั้นมันกดไลค์ไม่ได้ เดี๋ยวยายจะขึ้นให้ใหม่ เดี๋ยวเข้ามาใหม่นะคะ กดให้แล้วจ้ะโอ้ขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะคะ ขอให้รวยรวยจ้า เดี๋ยวยายจะไลฟ์ใหม่นะ จะไลฟ์แบบแนวตั้งแต่มันจะไม่เห็นที่กดไลค์นะ แต่ต้องกดไข่ปลา3 เม็ดอยู่ขวามือจอข้างบนตรงหัวยายอย่างเงี้ย มันจะมีไข่ปลา3 เม็ดขาวๆเล็กๆอ่ะจิ้มเข้าไปปุ๊บมันจะเห็นที่กดไลค์ถ้างั้นมันไม่เห็น เดี๋ยวยายจะขึ้นใหม่นะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย อันนี้ไม่มีคนดูเดี๋ยวยายจะขึ้นใหม่ จะขึ้นแบบแนวตั้ง